หนึ่งสัญญาณเตือนของร่างกายถ้าเราไม่รีบแก้จะกลายเป็นอ่อนเพลียเรื้อรัง ถ้าใครเป็นคนที่นอนหลับกลางคืนยาก แล้วก็หลับหลับตื่นตื่นนอนหลับไม่สนิทนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนช่วงตี 1ถึงตี 3นะคะจะรู้สึกตัวบ่อยมาก ตื่นนอนตอนเช้าจะรู้สึกไม่สดชื่นอยากนอนหลับอยากนอนต่อนะคะ แล้วก็กลางวันจะง่วงนอนเป็นพิเศษแล้วก็รู้สึกเหนื่อยตอนกลางวัน อันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังจะบอกเลยว่าตับล้า บางคนเข้าใจว่าตับล้าเกิดจากการที่เราดื่มแอลกอฮอล์สังสรรค์เป็นประจำ แต่ความเป็นจริงแล้วอาการตับล้าเกิดกับคนทั่วไปที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ด้วย แต่เกิดจากอะไรในคลิปนี้มีคำตอบมาฝาก ตรงกับอาการในข้อไหนอยู่บ้างพิมพ์มาบอกกันในช่องคอมเมนต์บอกความรู้ ติดตามกันไว้ได้บันทึกวิดีโอเก็บไว้แล้วตามหาจนเจอนะคะ บอกสาระดีๆทั้งเรื่องผิวเรื่องสุขภาพเลยนะคะ อาการตับล้าเป็นอาการที่เวลาที่เราทานยาโรคประจำตัวเยอะๆนะคะโดยเฉพาะยาลดไขมันในเลือดนะคะหรือยาอะไรก็ตามนะที่ผ่านตับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนทานยาแก้ปวดเป็นประจำนะคะยาพาราเซตามอลนะคะก็มีผลต่อตับเช่นกัน ดังนั้นอาการตับล้าลองไปหาดูสารสกัดที่ชื่อว่าเซเลเนียมเป็นสารสกัดที่มีงานวิจัยรองรับเขาอยู่ในขวดนี้ค่ะ i v i s e n a t Plus เวลาเราทานเนี่ยนะคะผิวเราจะใสมากขึ้นด้วยบำรุงสายตา กลางคืนจะนอนหลับได้ลึกกลางคืนนอนหลับดีกลางวันจะสดชื่นไม่เพลียนะคะ ลองไปตามหากันค่ะ เพราะว่าในขวดนี้นะคะเขาเป็นเม็ดแคปซูลค่ะนะคะ เม็ดแคปซูลเล็กๆ ลื่นๆกลืนง่ายนะคะ แล้วก็มีสารสกัดของตัว super antioxidant นะคะที่ช่วยบำรุงผิวทานแล้วผิวใสด้วยค่ะ